ชาวเมษเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเมษเป็นคนธาตุไฟพื้นฐานเนี่ยใจร้อนอยู่แล้วนะคะกล้าชนอยู่แล้วแต่เผอิญว่าเดือนนี้ ดาวแรงๆนะคะดาวร้อนๆดาวอาทิตย์นะคะดาวศุกร์ดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรื่องกรรมการงาน นะคะแปลว่าอะไรจังหวะในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะแน่นมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ดาว คือเดือนนี้ดาวมันจะไปรวมๆกันอยู่2ภพภพกรรมะการงานแล้วเดี๋ยวพอกลางๆเดือนนะเขาก็จะทยอยไปอยู่ภพลาภะลาภผลของคุณ เรียกได้ว่าเอาจริงอะเมษเนี่ยช่วงนี้ไม่สมองไม่พักอะไม่ว่างด้วยนะงานไม่เคยเบา คุณเครียดเรื่องงานนะ เพราะว่าบางคนมีความต้องการเรื่องงานสูงหรือความสำเร็จหรือรายได้อะมันต้องสูง แต่คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับงานผลผลิตรายได้หรือสภาวะแวดล้อมสังคมมันทำให้คุณหงุดหงิดนะคะไอ้ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวอังคารเงี้ยมันจุกจิกกวนใจ แต่ก็ยิ่งแปลกนะคุณสังเกตมา เมษเนี่ยคือคุณเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ไงยิ่งเครียดเนี่ยมันก็เหมือนมีอะไรที่คุณจะต้องผลักตัวเองถึงไม่อยากจะทำก็ตามนะคือยิ่งเครียดยิ่งเบื่อก็ยิ่งทำยิ่งลุยหยุดไม่ได้ นะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครคุณไม่ทำแล้วก็ไม่มีใครจะทำแทนคุณได้อะ ซึ่งณจังหวะเดือนกุมภาพันธ์มันอาจจะเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณนะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเพราะว่าเดี๋ยวดาวเสาร์อะนะคะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะการงานของคุณอยู่แล้ว เนาะก็จะย้าย13กุมภาพันธ์ย้ายไปอยู่วินาศ เดี๋ยวเขาไปว่ากันเดี๋ยวทำให้นะคลิป2 ปีครึ่งเสาร์ย้าย2 ปีครึ่งทำเดือนไหนก็ได้แล้วยังมีเวลานะคะเอาล่ะ ภพ กรรมะการงานของคุณเนี่ย มันก็คือแบบเดือนนี้มันเด่นตรงที่ว่า คนทำงานประจำอาจจะเจองานด่วนงานเร่งงานใหญ่หรือคนโยนมาให้ นะคะมีเกณฑ์ได้งานเพิ่มโปรเจกต์เพิ่มหน้าที่ใหม่ ข้อเสียก็คือเหนื่อย แบบ ไม่มีใครเห็นความเหนื่อยข้างในของคุณหรอกนะเพราะเมษไม่เคยขอร้องความช่วยเหลือของใคร หรือพวกงานฟรีแลนซ์งานอิสระงานค้าขาย งานมันก็มาเข้าเยอะแยะแต่มันมีความเหนื่อยความจุกจิก บางอย่างเรื่องมากบางอย่าง อาจจะเจอพวกลูกค้าต่อราคาเก่งนะ แต่รายได้ก็ขยับขึ้น แต่มันก็ต้องทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันอ่ะมันทำอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ เอาจริงนะเดือนนี้สำหรับเมษเนี่ย มันก็ไม่ใช่เดือนสบายเป็นเดือนที่ มันเหมือนต้องสร้างฐานความน่าเชื่อถือคือภายนอกฉันยังเก่งยังแกร่งยังได้แต่ภายในเนี่ยมันเหนื่อยเหนื่อยมันจุกจิกกวนใจอ่ะเพราะอะไรมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะเงินมันก็ยังดีนะคะการเงินเนี่ย ไม่มีอะไรฟุกนะยิ่งมฤตยูยังอยู่การเงินมันมีการ ผันผวนนะคะบางคนอาจจะได้เงินมา รายได้ใหม่ๆโผล่มาจากงานออนไลน์งานต่างประเทศมีช่องทางนู้นช่องทางนี้การเงินแบบนี้มันเข้ามาได้แต่เงินเข้าไวออกไวนะมีรายจ่ายฉุกเฉินไอ้นั่นเสียภาระทางบ้าน หาได้ก็ต้องหมุนบางคนก็ต้องออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พวก งานต่างประเทศงานออนไลน์เด่นมากนะ เด่นมาก แล้วก็ จริงๆแล้วว่า เมษ เสาร์มันจะไปอยู่ภพวินาศพวกงานต่างประเทศงานออนไลน์แม่หมอว่าดีสำหรับคุณนะหรือพวกงานเบื้องหลังนะคะมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ปีนี้คุณจะเปิดโลกใหม่เลยล่ะในเรื่องของการงาน ส่วนเรื่องความรัก เมษคุณน่ะ <laughs> คุณอย่ามาแบบหงุดหงิดเรื่องงานเรื่องรายได้ นะใครมีคนรักคู่ครองแล้วคุณจะมา แบบหงุดหงิดใส่พูดตรงเกินเงี้ยช่วงนี้ก็คือว่า คนมีคู่จะโฟกัสงานมากกว่าความรักอะความหวานนะมันก็จะไม่ค่อยมีแล้วคุณน่ะเป็นประเภทว่าเดี๋ยวหงุดหงิดน่ะระวังนะแฟนคุณน้อยใจกับคำพูดของคุณ นะคะบางทีเมษก็พูดหวานๆอะไรกับใครไม่เป็นหรอกช่วงนี้งานมันเยอะจุกจิก แล้วก็เหนื่อยจนไม่มีแรงจะอธิบายอะไรใครทั้งนั้น นะสำหรับคนโสด คนโสดเนี่ยถ้าอยู่กับงานก็อยู่กับงานเถอะสบายใจกว่าช่วงนี้หงุดหงิดนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบเปิดโอกาสอยากมีแฟนโลกออนไลน์อาจจะเจอคนคุยเก่าๆทักมาก็ได้นะคนต่างประเทศเก่าๆที่เคยทักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เอาจริงๆนะแม่หมอว่าช่วงนี้เมษ วุ่นวายอ่ะวุ่นวายเกินกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องความรักหรืออะไรเพราะวุ่นวายเรื่องอะไรถ้าเงินดี นะรายได้ดีความสุขคุณก็จะมาจะยิ้มหวานๆแต่ถ้าปัญหาเรื่องการเงินการงานไม่ลงล็อกลงตัวจุกจิกกวนใจนะคะค่าใช้จ่ายมานู่นนี่นั่น ไม่โฟกัสหรอกความรักรำคาญออกจากลูกรำคาญเพราะฉะนั้นใครมีแฟนเนี่ยทนุถนอมหน่อยนะเมษเราก็อย่าแรงจนเกินไปนะคะ เอาเป็นว่า ดูแลสุขภาพจิตใจด้วยดาวเสาร์เนี่ยนะคะเข้าสู่ภพวินาศ13 กุมภาพันธ์ มันอาจจะทำให้เพศมีเมษขอโทษมีเรื่องต้องคิดเยอะนะ มีเรื่องต้องคิดเยอะแล้วก็เนี่ยดาวเกตเองเนี่ย ก็อยู่ภพวินาศเดี๋ยว13 กุมภาพันธ์เนี่ยเขายังอยู่นะใช่ไหมเมื่อเสาร์มาเจอกับดาวเกตภพวินาศ บางตำราก็บอกเฮ้ยเกตอยู่ภพวินาศดีนะต่อให้มีอุบัติเหตุเพศภัยอะไรหรือศัตรูอะไรก็ตามเนี่ยนะคะดาวเกตจะคอยคุ้มครองคุณแต่เมื่อเสาร์มาอยู่เสาเกตมาอยู่ร่วมกันในจังหวะเนี้ยแม่หมอว่า เหมือนคุณลึกๆอ่ะ คุณน่าจะหมด passion ได้อะคือมันอาจจะมีความสะสมสับสนเรื่องอารมณ์เรื่องงานที่มันจุกจิกหรืออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจแล้วคุณเริ่มหมด passion แต่ก็ยังทำงานอยู่เพราะว่า ดาวอังคารเนี่ยดาวประจำตัวตนของคุณมันก็ยังวนเวียนอยู่กับในเรื่องของการงานเดี๋ยวพอช่วงปลายๆก็ไปอยู่ในเรื่องของลาภผลแต่สภาพจิตใจของคุณน่ะมันอาจจะยิ่งมันมีความเครียดสะสมบางอย่างเมื่อดาวเสาร์ย้ายไปแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะแบบเบื่อเซ็งๆอยากอยู่เงียบๆแต่ก็ต้องทำงานอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของคุณนิดนึงนะคะระมัดระวังความเครียดหรือความสับสนฮอร์โมนทางอารมณ์สักนิดนึงสำหรับเมษ นะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวจุกจิกกวนใจไปบ้างค่อยคิดค่อยๆแก้คุณจะมีโอกาสที่ดีด้วยซ้ำนะคะ ส่วนเรื่องต้องเสียต้องซ่อมต้องจ่าย ภาระหน้าที่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เมษเจอบ่อยๆแต่คุณอาจจะมีจังหวะได้เงินดีลูกค้าอุดหนุนดีแต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ควรรีบเร่งหรือทำอะไรที่มันเสี่ยงจนเกินไปนะคะเอาจริงๆแล้วเมษมันถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณเนี่ยเสามันเปลี่ยนแล้ว2 ปีครึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นถึงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะต้องเซตระบบชีวิตของคุณอีกสักรอบหนึ่งนะคะ คือมันก็ไม่ต้องมีอะไรจริงๆอ่ะบางตำราจะเขียนไว้เลยว่าการที่เสาอยู่วินาศ บางคนอาจจะต้องไปอยู่แดนไกล ไปเหนื่อยแดนไกล นะบางคนอยู่ไกลบ้าน บางคนปลีกวิเวกมีรายละเอียดมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยซ้ำนะคะแหมมฤตยูกุมลักมา7 ปีแหละ นะกลัวอะไรกับเสาย้ายอยู่ วินาศนะคะแต่ว่าการเงินการทองหรือรายได้มันมีความไม่แน่นอนอะมฤตยูมันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ ทำใจให้สบายนะคุณกำลังจะมีความก้าวหน้าเติบโตแบบจริงจัง คุณกำลังสร้างชีวิตได้ดีนะคะ มันไม่ใช่แค่การอดทนนะมันเป็นการปูพื้นฐานระยะยาว พักผ่อนให้เพียงพอนะเรื่องของความเครียดสุขภาพจิตคุณช่วงนี้พักผ่อนให้เพียงพอกำลังจะมีเรื่องดีๆแน่นอนเพราะเอาเข้าจริงๆดาวมันรัวๆอยู่ในภพกัมมะกับลาภผล เงินงานยังมีโอกาสมากมาย นะคะแต่ว่าสภาพจิตใจคุณเนี่ยทนุถนอมนะแม่หมอกอดๆนะก็ยังรักคุณอยู่นะคะก็ขอให้คุณโชคดีพวกงานออนไลน์งานต่างประเทศโดดเด่นนะจ๊ะใครจะ plan ไปต่างประเทศใครจะ plan ทำงานออนไลน์ก็เตรียมตัวได้เลยนะแต่คุณต้องลงมือทำเป็นจังหวะที่ดีสำหรับเมษค่ะอาจจะเครียดสักนิดเดียวนะคะก้าวหน้าแน่นอนจ้า